เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 นายศุกรีย์ สุภาวรีกุล นายกสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย เดินทางไปตรวจเยี่ยมให้โอวาทและวางแผนการฝึกซ้อมให้แก่ทีมนักกีฬาและทีมผู้ฝึกสอนเพาะกายและฟิตเนสทีมชาติไทย ซึ่งเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ศูนย์ฝึกเพื่อการแข่งขันเดอะฟิสิค ชั้น 3 ไอทีสแควร์ หลักสี่ กรุงเทพ เพื่อเตรียมเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 31 ณ กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม ระหว่างวันที่ 12-16 พฤษภาคม 2565 โดยการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 31 ณ กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม สมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย เตรียมส่งนักกีฬาเข้าร่วมชิงชัยใน 10 รุ่นการแข่งขัน จำนวน 14 คน ได้แก่นายเกษมรัตนพร เพาะกายชายรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 55 กิโลกรัม นายจีรพันธ์โป่งคำ รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 60 กิโลกรัม นายพงศิริพรหมจันทร์ รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 65 กิโลกรัม นายเดชณรงค์ประเทศ รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 70 กิโลกรัม นายวิชัยสิงห์ทอง รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 75 กิโลกรัม นายพงษ์ผาลา รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 80 กิโลกรัม นายอภิชัยวันดี รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 85 กิโลกรัม นายเอกพลสุขทอง ประเภทแอตเลติกฟิสิกส์ชายรุ่นทั่วไป นายวันชัยกาญจนพิมาย นายดำรงศักดิ์สร้อยศรี นางสาวสิริพรสอนช่วย และนางสาวอาจารีแท่นทรัพย์ ในประเภทคู่ผสม รวมทั้งนางสาวจิรฐาจุธานิชการ และนางสาวสิรินทิพย์อินทรีย์ในประเภทเพาะกายหญิงรุ่นทั่วไป ทั้งนี้นายศุกรีย์ สุภาวรีกุล ในฐานะเลขาธิการร่วมของสหพันธ์กีฬาเพาะกายและฟิตเนสโลก และเลขาธิการของสหพันธ์กีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งเอเชีย ได้รับการแต่งตั้งจากสหพันธ์กีฬาเพาะกายและฟิตเนสโลก ให้เป็นผู้อำนวยการการแข่งขันของกีฬาเพาะกายในซีเกมส์ครั้งนี้อีกด้วย โดยนายกสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย ตั้งเป้าว่าทัพเพาะกายไทย จะต้องคว้าอย่างน้อย 3 เหรียญทองในการแข่งขันครั้งนี้ สำหรับกีฬาเพาะกายถูกบรรจุเข้าแข่งขันในซีเกมส์ครั้งล่าสุดเมื่อปี 2013 ที่กรุงเนปิดอร์ประเทศเมียนมา หรือเมื่อ 9 ปีที่แล้ว
ซึ่งซีเกมส์ครั้งนั้นทีมเพาะกายไทยคว้ามาได้ 2 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง โดยได้เหรียญทองจากจีรพันธ์โป่งคำในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 55 กิโลกรัม และขุนตาลพวงเพชรในรุ่น 80 กิโลกรัม